พันตำรวจเอกนิวัฒน์พิพัฒนสิริรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ได้เดินทางไปที่สภ.ลาดยาวเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีพ่อโหดฆ่าลูกวัยสามขวบทิ้งศพไว้กลางไร่มันสำปะหลังโดยได้ใช้เวลาพูดคุยกับนายรณชัยผู้ต้องหานานกว่าสามสิบนาทีซึ่งนายรณชัยมีท่าทีผ่อนคลายขึ้นแต่ยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุ โดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเบื้องต้นนายรณชัยผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธยังอยู่ในอาการเหมือนคนเมายาโดยอ้างว่าวันเกิดเหตุอุ้มลูกออกจากห้องนอนเพราะเจอผีหลอกเลยรีบวิ่งหนีก่อนและได้ทิ้งลูกเอาไว้ในป่ามันสำปะหลังส่วนการตรวจสอบเรื่องจิตเวชนั้นพบว่านายรณชัยมีประวัติการรักษาจริงแต่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรือมีบัตรประจำตัวผู้ป่วยเป็นเพียงผู้ป่วยกลุ่มสีขาวที่ไม่มีความรุนแรงต่อสังคม ส่วนการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายยังไม่พบซึ่งอาจเป็นไปได้ว่านายรณชัยอาจจะทิ้งช่วงระยะในการเสพยาเสพติดจึงทำให้สารเจือจางแต่สุดท้ายจากหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมทั้งพยานแวดล้อมและพยานวัตถุสามารถชี้ชัดได้ว่านายรณชัยเป็นผู้ก่อเหตุจริงจึงสามารถเอาผิดได้แน่นอนเพราะพยานหลายคนยืนยันตรงกันว่านายรณชัยอยู่กับน้องเปียโนเป็นคนสุดท้าย ในขณะที่นายวิโรจน์ชนะสารสมาชิกอบต.หมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวเผยว่าสถานการณ์ยาเสพติดในหมู่บ้านระบาดอย่างหนักกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่คาดว่าน่าจะเสพยาประมาณร้อยละสี่สิบเนื่องจากยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้ามีราคาถูกและหาได้ง่ายซึ่งสาเหตุน่าจะมาจากช่องว่างระหว่างกฎหมายหรือการปราบปรามที่ไม่ตรงจุด ขณะที่ข้อมูลของฝ่ายปกครองอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ระบุว่าที่ผ่านมาอำเภอลาดยาวได้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องทั้งการหมุนเวียนเข้าไปให้ความรู้ทางด้านกฎหมายและพิษภัยของยาเสพติดให้กับชาวบ้านอีกทั้งยังเอ็กซเรย์รายชื่อผู้เสพพร้อมนำเข้าบำบัดมาอย่างต่อเนื่องแต่ด้วยศักยภาพกำลังของเจ้าหน้าที่ที่มีจำกัดอาจเป็นเหตุให้ยังคงมียาเสพติดระบาดอยู่ในพื้นที่ ซึ่งหลังจากนี้ทางฝ่ายปกครองอำเภอลาดยาวจะทำการตั้งชุดเฉพาะกิจพร้อมลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนอีกครั้งเพื่อค้นหารายชื่อผู้เสพยาทั้งอำเภอก่อนจะนำตัวเข้าบำบัดทั้งหมด ส่วนผู้ค้าหรือผู้จำหน่ายจะส่งรายชื่อให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คำว่ายาเสพติดนะครับยาเสพติดในชุมชนนะครับการแก้ปัญหามัน แก้ไม่ถูกจุดแล้วก็ไม่มีมากครับในชุมชนมีแทบทุก ในหมู่ยี่สิบสองและบริเวณใกล้เคียงของตำบลบ้านไร่นี่ ในตำบลบ้านไร่เองนะมีทุกหมู่บ้านครับ และทุกหมู่บ้านมีเยอะถามว่ามีเยอะไหมมีมากแต่ละหมู่อย่างตัวอย่างเนี่ยที่เช่นอย่างหมู่ยี่สิบสองปัจจุบันนี้นะครับ มีแทบ วัยรุ่นเนี่ยอายุ ตั้งแต่สามสิบขึ้นไปเนี่ย นะครับ แทบจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้าน จากประชากรทั้งหมดที่ติดยาเสพติด เพราะมันเป็นยาเสพติดที่หาง่ายมาก ครับทุกวันนี้มันหามากง่ายมากแล้ว มันอนาคตต่อไปนะครับมันไม่ใช่มีเฉพาะเคสของนายรณชัยปานนท์
ครับ
อนาคตถ้าไม่มีการปราบยาเสพติดกันอีก อนาคตต้องเกิดอีกในหมู่ยี่สิบสอง เพราะตอนนี้มันระบาดและรุนแรงมากเลยครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมันยาเสพติดมาถึงมีในหมู่บ้านเยอะ
ก็เกิดจาก คือว่าเราถ้าเราจะพูดจริงๆก็คือเกิดจาก การ ที่ว่าทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางที่ ผู้ค้านะครับมันมีรายได้ดีครับมันต้องค้ากันเพื่อ การที่ว่าจะได้ผลประโยชน์ส่วนตัวผู้ค้า และผู้เสพมันก็เหมือนบางครั้งจากเมื่อก่อนนี้ราคาแพงๆมันก็น้อยเพราะตอนนี้ยาเสพติด ราคามันถูกเลยกลายเป็นมากครับ แทบทุกวันนี้นะครับของตำบลบ้านไร่ร้านค้า เหมือนร้านค้าขายของชำร่วยเลยครับยาเสพติด มีทุกหัวละแหง
การปราบปรามของเจ้าหน้าที่เป็นไง
การปราบปรามเจ้าหน้าที่นี่ผมว่า ถ้าเป็นปล่อยเป็นอย่างนี้ไม่จริงจังครับไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จแน่ หนึ่งเขาไม่ได้ปราบ ผู้ค้า มาเสาะหาคนนู้นเสพคนนี้เสพเสพจับไปอาทิตย์หนึ่ง กลับ บางทีไป ตรวจ ทีเจอสารเสพติด ก็ คุยกันก็กลับบ้าน มันจะเป็นแบบนี้
คือ คือไม่ได้จับที่ต้นตอ
ไม่ได้จับเลยต้นตอนี่ถามว่าผู้ค้าจับได้มั้งไหม ในหมู่ผมเนี่ยในตำบลบ้านไร่ไม่ได้ ครับจับไม่ได้ผู้ค้า เขาจะต้อนจับเฉพาะผู้เสพ
อันนี้ก็คือช่องว่าง
ช่องว่างเลยครับตัวนี้ช่องว่างมากเลยครับช่องว่างระหว่าง
อืม
ผู้เสพ ยาเสพติดในในหมู่ยี่สิบสองผมนี่นะอย่างที่ผมพูดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดที่ติดยาเสพติด
ครับ
ครับ เพราะผมนี่เป็นผู้นำทั้งผมเป็นทั้ง เคยเป็นทั้งผู้ช่วยตั้งแต่ปีสามหนึ่งแล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้านและผมเป็นสมาชิกอบตอยู่ทั้งถึงปัจจุบันผมเป็นผู้นำมาสามสิบกว่าปีเพราะผมรู้